ลือให้แซ่ด ก้อยกรกชถูกพระเอกร่วมค่ายตามจีบ ไม่รู้ว่าความสวยเซ็กซี่ แถมโปรไฟล์เลิศด้วยหรือเปล่า ถึงทำให้นางร้ายดาวพุ่งแรงช่องวันอย่างก้อยกรกชฮอตสุดๆ เพราะนอกจากคิวงานละครจะแห่จองกันอย่างต่อเนื่องแล้ว เรื่องหัวใจก็ไม่มีแผ่วเลยจ้ะ คือก่อนหน้านี้อย่างที่รู้กันว่า เธอมีคนรู้ใจแล้ว แต่ก็ไม่วายมีหนุ่มๆในวงการบันเทิง ตั้งแผงขายขนมจีบกันเป็นแถวเลย แถมดีกรีแต่ละคนก็ไม่ธรรมดาด้วยนะจ๊ะ เป็นถึงระดับพระเอกหนุ่มฮอต ล่าสุดก็มีแมงเม่ากระพือข่าวกันให้แซ่ดว่า พระเอกคนนั้นก็เป็นคนอยู่ในสังกัดเดียวกับสาวก้อย เรื่องแบบนี้พูดลอยๆไม่ได้ งานนี้สาวก้อยเลยต้องออกมาชี้แจงด่วนจีว่า เรื่องนี้ก้อยขอไม่ลง detail อะไรนะคะ เพราะตัวก้อยเป็นผู้หญิงด้วย ถามว่าพระเอกคนนั้นมาจีบหรือเปล่า อันนี้ตัวเราก็ไม่แน่ใจ แต่ก็เคยร่วมงานกัน ซึ่งเขาก็เป็นคน take care แล้วก็มีชวนเราไปทานข้าว แต่ช่วงนั้นเราถ่ายละครทำงานก็เหนื่อย เลยปฏิเสธเขาไป และตัวเราเองก็ให้เกียรติกับคนที่คุยกับเราอยู่ด้วย ส่วนเรื่องหัวใจตอนนี้กับคนที่คุยก็ happy ดี แต่ปีหน้าก้อยอาจจะโฟกัสไปที่งานละคร ซึ่งมีหลายเรื่องเลยค่ะ